มาชมพระ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันกันครับผม พระองค์นี้กะ เป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันของหลวง พ่อกวยวัดโฆสิตารามเนาะครับเนาะ พระองค์นี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า พระหลวงพ่อกวยก็จะเหมือนพระ สมเด็จเจ้าประคุณโตพรหมรังสีเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านก็มีความ เคารพศรัทธาในองค์ สมเด็จโตเนาะครับเนาะการสร้างพระของ หลวงพ่อกวยก็เลย สร้าง ตำราเดียวกันกับ สมเด็จเจ้าประคุณโตพรหมรังสีเนาะครับผมเนาะ พระสมเด็จองค์นี้ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีครับผม ข้างหน้าเป็นพระสมเด็จ ข้างหลังเป็นพระศิวลี พระศิวลีกะ อยู่ดีกินดีอุดมสมบูรณ์ โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยกะ ได้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ การดูพระ โบราณโบราณก็นี่นะครับเขาก็จะมีเนื้อปริ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อปริ้น มีเม็ดดำเม็ดแดงกับตำราเดียวกันกับ การสร้าง สมเด็จ ของเจ้าประคุณโตพรหมรังสีเนาะครับเนาะ นี่ครับ กับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ดูง่าย เพราะว่าสภาพก็ยังสวยงาม นี่ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเกสรดอกไม้ครับเนี่ย เป็นเกสรดอกไม้ รอบๆองค์พระก็จะมีรอยคล้ายๆรอยตัด นี่ครับจะเป็นเส้นตรงๆองค์นี้ก็ยังมีความ เดิมๆสวยงามเนาะครับเนาะมี ผงแป้งสีขาว แล้วก็จะมีขอบปลิ้น นี่ครับนี่ก็เป็น พระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันอีก หนึ่งรุ่น ที่ได้รับความนิยมเป็นที่เสาะแสวงหากันของ พ่อแม่พี่น้อง กันทั่วไปเนาะครับเนาะ ใครมีก็เก็บไว้ดีๆนะครับผม